ไพ่อ่าใบที่สี่นะคะ Four of Swords นะคะนะคะ ก็จะมีเห็น กระจกสีนะคะ เป็นรูปของการได้รับคำอวยพรนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ไพ่ดาบอ่ามีดาบสามเล่มนะคะ แล้วก็วางนอนอยู่ตรงนี้นะคะไพ่อ่าดาบตรงนี้หมายถึงการมีสมาธิ concentrate นะคะ ส่วนในส่วนตรงนี้ก็ชี้มาที่หัวก็หมายถึงความคิดความฉลาดของเรานะคะ ที่สองก็คือตำแหน่งหัวใจนะคะ ใช้ความรู้สึกนะคะในการตัดสินใจนะคะอ่าตรงนี้ก็คือความการหมายถึงจิตวิญญาณนะคะ องค์ประกอบของไพ่ก็จะมีครบนะคะ ความหมายนะคะ ก็คือต้องมีสมาธิในการแก้ปัญหา มีความคิดนะคะ มีสมอง มี หัวใจนะคะ และมีจิตวิญญาณต่างๆนะคะ เพื่อในการแก้ปัญหาของเรานะคะ มีโลงตรงนี้เป็นโลงศพนะคะ ตามตำนานเนี่ย เป็นได้ทั้งคนมาพักผ่อนนอนพักนะคะ หรือเป็นรูปปั้นนะคะ ที่เขาว่าเขาจะสร้างไว้ก่อนที่จะ เผาศพจริงๆนะคะ ตามตำนานของทางยุโรปนะคะ นะคะ ในสถานที่เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการพักผ่อนโรงพยาบาลนะคะ รีสอร์ทนะคะ ให้เข้ากับไพ่นะคะ เมื่อเราเราถามเรื่องอาชีพแล้วเราจับได้ไพ่เนี่ย เราก็ ตอบให้สอดคล้องกับไพ่แนะนำนะคะ ค่ะ เราก็มาดูใบอื่นของสำรับอื่นนะคะ ก็เป็นสำรับของ Wish อ่า Angel Wisdom นะคะ ก็จะเป็นการนั่งสมาธินะคะ อย่างแท้จริงเลย แล้วก็สี่ดาบอยู่ด้านหลังนะคะ อันนี้ก็ถอดชุดเกราะนะคะ เพื่อมาพักผ่อนนะคะ เขาก็บอกว่า uh, insight that come from meditation นะคะ ความปัญญาญาณเนี่ยมาจากการนั่งสมาธิจะเป็นที่ต้องพักหรือการไปพัก vacation นะคะ ให้อนุญาตให้ตัวเอง ได้ ได้ทำการได้ทำสมาธิหรือมีเวลามากขึ้นในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆนะคะ แล้วก็แถมแถมนิดนึงว่าให้พักผ่อนด้วยการนอนหลับ นะคะ ดีที่สุดค่ะ ค่ะไพ่ของ The Wizard เหมือนกันนะคะ ก็เป็นหญิงสาวนอนนะคะ ค่ะ แล้วก็อ่าเป็นเตียงนอนที่สวยงามนะคะ ในห้องพักผ่อนนะคะ ค่ะ ก็แสดงถึงว่าไพ่ใครได้ไพ่ใบนี้ควรจะพักนะคะ หรือว่าไปวาเคชั่นไปพักผ่อนที่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศนะคะ ค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นแม่มดนะคะ นอนอยู่นะคะ ก็แสดงการพักผ่อน อ่า แล้วก็มีหมวกแล้วแขวนไว้นะคะ ยังไม่ อ่าและไม่ ยังไม่ได้ทำงานนะคะ แล้วก็มีพระจันทร์นะคะ เป็นเสี้ยวนะคะ พลังงานทางด้านญาณสังหรณ์น่าจะเพิ่มขึ้นในช่วงนี้ ก็อ่า แม่มดก็รับพลังในช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครได้ไพ่ใบนี้ก็มีการพักผ่อนหรือว่าไปเที่ยวนะคะ ค่ะ ก็แชร์เคสนิดนึงนะคะ ลูกดวงปมปรึกษาว่าอาจจะติดต่อกับคนที่ชอบอย่างไรนะคะ หรือทำยังไงดีก็ขอแนะนำจากไพ่ไพ่ขึ้นไพ่ใบนี้ค่ะ ก็พี่อีก็เลยแนะนำว่าควรจะพูดกับกับเขาในเรื่องของการผจญภัย การท่องเที่ยวไปเที่ยวที่แปลกใหม่นะคะ เขาจะได้มีปฏิสัมพันธ์กับเราเพิ่มมากขึ้นนะคะค่ะ